สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่ทาง Sonic Vision จัดไว้ให้นะครับ เพื่อที่จะมาลองเจ้าหูฟังเอ่อ Bowers and Wilkins พี ไอ แปด นะครับ ตัวใหม่ที่กำลังจะออกวางขายนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวที่ได้ลองเนี่ยเป็นสีดำ สีนี้เขาทาง Bowers and Wilkins ใช้คำว่า Anthracite Black นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยแล้วก็ผมก็ลองเชื่อมต่อนะฮะ เชื่อมต่อเนี่ยตัวนี้มาการ pairing เนี่ยทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เวลาเราต่อแอป Bowers Music เนี่ยมาเที่ยวนี้กับเจ้าตัว พี ไอ แปด เนี่ยทำได้ค่อนข้างรวดเร็วมากเลยนะครับ ต่อ Connect แป๊บเดียวก็เชื่อมต่อได้เลย ทีนี้เรามาดู body ของตัวเคสแล้วก็หูฟังนะครับ วัสดุเนี่ยค่อนข้างดูแล้วเนี่ยพรีเมียมทีเดียวเลย เราก็สังเกตที่ faceplate นะครับ ก็จะเป็นมันวาวใสๆนะครับ แต่ละสีก็จะทำลักษณะคล้ายกันนะครับ อันนี้เนี่ยพอเราเปิดออกมาเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเออมันก็จะเชื่อมต่อเลยทันทีนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยรูปร่างการสวมใส่ที่ผมลองทดลองใส่เนี่ยโอ้ก็ถือว่าใส่ค่อนข้างสบายเลย แล้วก็เวลาใส่เนี่ยก็ไม่อึดอัดด้วย ไม่ค่อยคับหูด้วย ถึงแม้ว่าจะดูว่าตัวมันใหญ่นะครับ ทีนี้เนี่ยจุกหูฟังมันเนี่ยก็ใส่ค่อนข้างสบาย แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวพอได้มาเนี่ยก็ต้องดูอีกทีว่าจะจำเป็นต้องใช้จุกมาอัปเกรดให้มันหรือเปล่านะครับ นี่ฮะดูนะฮะ faceplate มันมีตัวหนังสือของโลโก้ Bowers and Wilkins ด้วยนะฮะ แล้วก็ท่อนำเสียงเนี่ยก็จะเป็นแบบวงรีนะครับ อันนี้เราหาจุกมาอัปเกรดให้มันได้ง่ายๆเลย เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับเนี่ย face เอ่อข้างหน้า faceplate มันนะครับค่อนข้างสวยใช่ไหมฮะ กล่องแพ็กเกจมันก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ ตัวที่ผมฟังเนี่ยมันเป็นสีดำนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเจ้า พี ไอ แปด เนี่ยก็คือว่าทางวิศวกรของทาง Bowers and Wilkins เนี่ยเขาตั้งใจที่จะทำเลยว่าให้เสียงของเจ้าตัว พี ไอ แปด เนี่ยละม้ายคล้ายคลึงเจ้า พี เอ็กซ์ แปด มากที่สุดเลย แล้วก็สีที่ออกมาวางขายนะครับเขาจะทำออกมาทั้งหมด สี่ สีนะครับ ก็จะเป็นสีดำเนี่ยเอ่อ Anthracite Black นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ย Midnight Blue สีขาวนี่เขาจะเรียกว่า Dove White นะครับ แล้วก็สีเขียวเนี่ยจะเรียกว่า Jet Green นะครับ ทีนี้เนี่ยเอ่อสีเขียวจะเข้ามาทีหลังนะครับ ประมาณปลายเดือนตุลาคมนะฮะ แล้วเพื่อนๆชอบสีไหนกันนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ว่าฟังมาถึงจนถึงจนจบคลิปนะครับ เจอกันใหม่ครับ